มื้อนี้พาเพื่อนๆมาตามหาดอกไม้งามแห่งพงไพรค่ะ <laughs> นี่คือสวนอินทผลัมของคุณพี่เพิ่นนะคะ เฮามาเยี่ยมมายามมาซื้ออินทผลัมเนาะก็ได้เที่ยวได้ชมได้ชิมหลายๆสิ่งนะคะ ทั้งผลอินทผลัมสดทั้งผลิตภัณฑ์จากอินทผลัมนะคะ และเฮาก็มาสะดุดตากับสิ่งนี้ค่ะ นี่คือจั่งต้นหวานต้นดอกไม้ต้นอีหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณพี่เขาบอกว่ากินได้นะน้องกินสดๆได้เลยนะว่าซั่นว่านี่ค่ะ คุณยายก็เก็บมาให้ซิมค่ะ นี่คือดอกกระเจียวหวานค่ะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งหลายๆคนก็รู้จักแล้วก็ปลูกขยายพันธุ์ขายกันแตกแซวๆเนาะเฮาก็เคยกินค่ะ แต่เพิ่งเคยเห็นต้นครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะเพิ่งเคย โอ้บ่แม่นตะกี้เคยเห็นอยู่สวนลูกพี่ตองอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้หัวซาปานใดบัดทีนี้มาเห็นต้นอยู่นี่หัวซาคักอยู่ค่ะ มันสวยนะคะ มันสวยแล้วมันก็หอมหวานอร่อยกินสดก็ได้ค่ะ เก็บกินกับป่นกับแจ่วลาบงัวขัวไก่เข้ากับทุกเมนูค่ะ ลวกก็ได้กินสดก็ดีแซ่บเป็นตาหามาปลูกไว้ตามฮั้วตามสวนอยู่ค่ะ เข้าท่าอยู่ค่ะ